And to the Japanese public,
เส้นตายที่กลุ่มรัฐ อิสลาม หรือไอเอส
just as how your government has made the foolish decision to pay two hundred million
ขีด ไว้ให้รัฐบาลญี่ปุ่นใกล้จะ หมดลงทุกขณะหลังจากเมื่อวันอังคาร กลุ่ม ไอ เอส ได้เผยคลิปวิดีโอข่มขู่จะสังหารตัวประกันชาวญี่ปุ่นสองคนทันที หากรัฐบาลญี่ปุ่นไม่จ่ายเงินค่าไถ่ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่คนร้าย ภายในเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ทันทีที่ทราบข่าวรัฐบาลญี่ปุ่นได้ทำทุกวิถีทาง เพื่อติดต่อกับกลุ่มคนร้ายแต่ก็ไม่สำเร็จ นายโยชิฮิเดะซูกะเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นเผยในวันนี้ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับข่าวใดๆทั้งสิ้นและยังไม่ทราบชะตากรรมของนายเคนจิโกโตและฮารุนะยูกาวะตัวประกันทั้งสองคนแต่ญี่ปุ่นจะขอความช่วยเหลือจากคนนอกเช่นรัฐบาลในแถบภูมิภาคที่ชาวญี่ปุ่นถูกจับตัวหรือหัวหน้ากลุ่มชนพื้นเมืองท้องถิ่นเพื่อหวังช่วยชีวิตของตัวประกันก่อนจะครบกำหนดเส้นตายในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีของวันพรุ่งนี้ตามเวลาในญี่ปุ่นหรือ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยซึ่งทางจอร์แดนหนึ่งในชาติอาหรับที่เข้าร่วมต่อต้านกลุ่มรัฐอิสลามกับสหรัฐได้ให้คำมั่นกับญี่ปุ่นว่าจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อช่วยชีวิตของตัวประกัน ชายในชุดโม่งดำที่อยู่ในคลิปจับตัวประกันชาวญี่ปุ่นบอกว่าที่จับตัวชาวญี่ปุ่นมาเพราะญี่ปุ่นสนับสนุนปฏิบัติการโจมตีกลุ่ม ไอ เอส ที่สหรัฐเป็นแกนนำแต่นายซูกะยืนยันว่าญี่ปุ่นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในประเทศซีเรียและอิรักแต่การที่นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะประกาศมอบเงิน สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่ประเทศในตะวันออกกลางนั้นก็เพื่อช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเช่นช่วยเหลือผู้ลี้ภัยในเหตุความรุนแรงไม่ได้มีวัตถุประสงค์ทางทหารแต่อย่างใด ด้านนายกญี่ปุ่นได้ออกมาเปิดเผยว่าการจับตัวชาวญี่ปุ่นครั้งนี้ถือเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้และขออย่าให้ประชาคมโลกยอมแพ้ต่อกลุ่มก่อการร้าย ข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่าเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาภรรยาของนายโกโตหนึ่งในตัวประกันได้รับอีเมลเรียกร้องเงิน แปดถึงสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อแลกกับชีวิตของสามีซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นก็กำลังพยายามพิสูจน์ว่าอีเมลดังกล่าวนั้นมาจากกลุ่ม ไอ เอส หรือไม่เพราะถ้าอีเมลมาจากกลุ่มดังกล่าวจริงก็อาจเป็นไปได้ว่าถ้าญี่ปุ่นให้เงินค่าไถ่น้อยกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ทางกลุ่ม ไอ เอส ก็อาจจะยอมรับไว้ก็ได้ แต่คำถามก็คืออะไรจะรับประกันได้ว่าคนร้ายจะปล่อยตัวตัวประกันตามคำพูดหลังจากตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วกลุ่มรัฐอิสลามได้เผยคลิปสังหารตัวประกันชาวตะวันตกอย่างโหดเหี้ยมถึงห้าคน
To save the lives of your citizens. Otherwise, this knife will become your nightmare.
มีการตั้งข้อ
And to the Japanese public,
สังเกตว่าชายคนร้ายในคลิป วิดีโอล่าสุดนั้น
just as how your government has made the foolish decision to pay two hundred million to fight the Islamic State,
มีลักษณะและเสียงคล้าย กับคนร้าย ที่อยู่ในคลิปวิดีโอ จับตัวประกันก่อนหน้านี้
you
โดยชายคนดังกล่าว
Now have seventy-two hours
มีชื่อเรียกเล่นๆว่าจิ ฮัดดิจอน
to pressure your government in making a wise decision
มีสำเนียงการ พูดแบบชาวอังกฤษ และภาพของเขาปรากฏอยู่ในคลิปฆ่าตัดหัวชาวอเมริกันและอังกฤษ
by paying the two hundred million.
นับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชาวโลกต่างลุ้นระทึกเกี่ยวกับชะตากรรมตัวประกันต่างชาติที่ถูกกลุ่ม ไอ เอส จับตัวไป ซึ่งเราก็ได้แต่เอาใจช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น และขอให้ทุกคนปลอดภัย ระดาสิริสายพิรุณทีมข่าวต่างประเทศสปริงนิวส์รายงาน
Otherwise, this knife
เศรษ